สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ชายหนุ่มรูปหล่อที่อยู่ในรูปในในในวิดีโอนะครับ ก็คือน้องโปเต้นะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ครูก็จะนำท่านนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซม แก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาเล็กๆน้อยๆที่สามารถเกิดขึ้นได้กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่าทุกคันเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของระบบเบรก กับอีกปัญหาหนึ่งก็จะเกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์นะครับ ปัญหาที่ว่านี้คืออะไรนะครับอ่าคันนี้คือรถจักรยานยนต์ซูซูกิฮายาเต้นะครับ ซึ่งถ้าท่านติดตามชมคลิปครูมาเนี่ยก็จะทราบว่ารถคันนี้ นะเบรกของเขาเนี่ยมันแข็งกระด้างมันเบรกไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะทำงานขี้เกียจ อ่าทางเจ้าของเนี่ยก็เลยเอามาให้ครูเนี่ยทำการแก้ไข ก็ ปรากฏว่าผ้าเบรกเนี่ยนะครับล้อหน้าข้างซ้ายข้างขวาหรือด้านนอกกับด้านในเนี่ยเป็นผ้าเบรกคนละยี่ห้อ แล้วข้างในตัวคาลิปเปอร์เนี่ย นะซึ่งวันนั้นนะครูไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับข้างในเนี่ยมีขี้เลนนะครับขี้โคลนเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะก็จัดการล้างระบบแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมให้ใหม่ ทีนี้หลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมไปให้ใหม่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ครูก็มาทำการใส่มือเบรกอันเก่าอ่ะโปเต้ไปยืนทางซ้ายมือซ้ายมือครูเลยนะครับ ใช้มือเบรกอันเก่ากลับไปให้นะครับแล้วที่มือเบรกอันเก่าของเขาเนี่ย อ่าเดี๋ยวท่านอาจจะเห็นไม่ชัดก็จะมีการเอาท่อยางเนี่ยนะครับมาสวม เพื่อดันให้สวิตช์ไฟเบรกเนี่ยให้ไฟเบรกมันดับไม่ให้มันติดค้าง นะ หลังจากไล่ลมเสร็จนะครับไม่มีลมค้างอยู่ในระบบ ใส่มือเบรกอันเก่าเข้าไปเกิดอะไรขึ้นอ่ะโปเต้เปิดสวิตช์กุญแจ อ่าดูนะอ่าเดี๋ยวท่านดูระยะฟรีมือบีบเบรกอ่ะบีบเบรกให้ครูหน่อย อ่าบีบให้สุดเลยครับนี่ท่านดูนะ จะเห็นว่ามือเบรกเนี่ยห่างจากยางปลอกแฮนด์หรือปลอกคันเร่งเนี่ยแค่ความหนาหนึ่งนิ้วชี้ครู ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าไล่ลมไม่หมดหรือเปล่าไล่ลมไม่เป็นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น นะฮะอ้าวปล่อย อ่าแล้วท่านดูนะหลังจากที่โปเต้ปล่อยท่านเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวครูเบรกให้ดูใหม่นะครับ เนี่ย ท่านดูตรงนู้นนะไฟเบรกมันค้าง ยืนยันนะนี่นะไม่มีใครมานะครับมันยังค้างอยู่ อ่าทีนี้บางคนก็อาจจะถามว่ามันเป็นเพราะอะไรครับผมเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ล้างระบบไล่ลมใหม่แล้วเบรกมันต่ำผมไล่ลมไม่หมดหรือเปล่าเนี่ยนะครับเนี่ย นะคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมือเบรกมันสึก นะครับทีนี้ครูก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปไปตะเวนหาซื้อนะครับ อ่าแถวหนองแขมเนี่ยหาซื้อมือเบรกฮายาเต้ไม่มีนะ เมื่อเช้าวันนี้วันศุกร์นะครับพี่ปุ้ยต้องไปเบิกที่ศูนย์นะครับตรงเอกชัยเห็นพี่ปุ้ยเล่าให้ฟังว่า เฮียเข้าไปค้นหามือเบรกอันเนี้ยให้ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า เพราะนั้นครูก็อยากจะฝากนะครับคนที่เล่นรถยี่ห้อแปลกๆขนาดซูซูกินี่ไม่ใช่รถแปลกนะ ถ้ายี่ห้อแปลกๆกว่านี้นะฮะคือครูไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเดี๋ยวจะมีประเด็นกัน นะบางยี่ห้อท่านอาจจะใช้อะไหล่เทียบได้แต่บางยี่ห้อเนี่ยคือท่านต้องใช้อะไหล่ตรงรุ่นของมันนะครับ แล้วมันจะหายากขนาดไหนคือเข้าใจนะสั่งทางออนไลน์ได้แต่บางทีบางอย่างเจ้าของเขาต้องการรีบใช้รถ ครูให้ดูอีกทีนะตอนนี้ไฟเบรกดับไปแล้วนะครับครูบีบเบรกท่านดูนะฮะ เป็นไงฮะ อ่าระยะฟรี ลึกมากเลยนะครับระยะเบรกลึกเนี่ยแล้วพอครูปล่อยเบรกเห็นไหมไฟเบรกติดตูดค้างแดงแจ๋เลย อ่าเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนมือเบรกอันใหม่ของแท้นะครับช่วงนี้ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้โปเต้นะครับก็เปลี่ยนมือเบรกใหม่ให้นะครับอันนี้มือเบรกแท้นะครับพี่ปุ้ยไปเบิกมาจากศูนย์ อ่าหลังจากที่เปลี่ยนมือเบรกแท้แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่าเดี๋ยวครูจะให้โปเต้เบรกนะครับเบรกปกติธรรมดา ทีแรกท่านเห็นไหมครับว่าเวลาโปเต้เขาเบรกเนี่ยมือเบรกเนี่ยมันจะห่างจากปลอกคันเร่งเนี่ยความหนาประมาณหนึ่งนิ้วชี้ครู แต่ตอนนี้หนาอยู่ประมาณสักสองนิ้วชี้หรือสามนิ้วชี้ครูได้ ก็คือเบรกมันไม่ลึกหรือเบรกมันไม่จมเหมือนเดิมนะครับแล้วให้ดูนะฮะอ่ะโปเต้ปล่อยเบรก ไฟเบรกก็เป็นยังไงครับอ่ะปล่อยเนี่ยฮะดับโดยที่ไม่ต้องเอามือไปดันนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวครูเบรกให้ดูนะครับท่านดูนะฮะนี่ครูเบรก ติดเห็นไหมปล่อยเนี่ยปกติ เพราะฉะนั้นนะครับหลายๆท่านก็อาจจะ ดี ไอ วาย นะครับอย่างที่ครูอธิบายไปว่า หายางมายัดใส่ตรงนี้ ไอ้ตรงตูดมือเบรกที่สัมผัสกับลูกสูบนะครับมันสึก บางท่านก็ไปเอาเหรียญนะครับครูเคยเจอนะเขาใช้เหรียญสลึงนะครับ แล้วก็มาติดกับกาวซีเมนต์เหล็กอีฟ็อกซี่อะไรพวกนี้ เอามาทาเอามายากันนะครับนะฮะ อ่าถ้าในกรณีของใหม่ของเทียมมันมีขายอันนึงก็แค่ สี่สิบ ไม่เกินเจ็ดสิบบาทครูแนะนำว่าเปลี่ยนดีกว่านะแต่ในกรณีอย่างรถคันนี้คือเจ้าของเขามีเรื่องของทุนทรัพย์เพียงพอนะครับ อะไรอะไรพวกนี้คือเขาบอกว่าถ้าพยายามเบิกได้ก็เบิกเป็นของแท้ให้เขาไป นะก็ถือว่าโชคดีนะครับที่เจ้าของรถเนี่ย ใจสปอร์ตเรื่องของอะไหล่นะครับแต่บางคนนะฮะอันนี้มือเบรกอันละร้อยกว่าบาทนะครับของแท้นะ นะพยายามจะให้ครูไปหาของเทียบของเทียมมาใส่ให้คือบางทีมันไม่มีนะครับ เนี่ยชัดเจนนะ จบปัญหาเรื่องของเบรก นะครับเบรกลึก หลังจากไล่ลมแล้วเบรกลึกไฟเบรกค้างตัดปัญหานี้ไป อ่ะทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่อง อ่ะ รถคันนี้นะครับใช้ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์ เพราะฉะนั้นถ้าจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์นะครับมันก็จะต้องมีเรื่องของโช้ค ซึ่งถ้าเกิดติดตามคลิปครูมาเนี่ยคือครูก็จะบอกว่าโช้คเนี่ยนะครับ ในระบบคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันจะมีอยู่สองสามแบบ คือเป็นโช้คแบบลิ้นปีกผีเสื้อ เป็นโช้คแบบลูกสูบแล้วก็เป็นโช้คแบบไฟฟ้าซึ่งคันเนี้ยเป็นโช้คแบบลูกสูบ นะครับ แล้วโช้คแบบลูกสูบคันเนี้ยไม่ได้ใช้ตัวมือหรือคันโยกแต่เป็นแบบเป็นแบบลักษณะคือเป็นสายสลิง รถคันนี้จะเจอปัญหาครับคือตอนเช้าเนี่ย รถจะสตาร์ทติดยาก ทั้งทางที่จริงแล้วเนี่ยตอนที่เราจอดรถทิ้งค้างคืนเนี่ยเครื่องยนต์มันเย็นนะครับมันจะติดยากเป็นเรื่องปกติเราก็จะต้องทำไมครับใช้โช้คเนี่ย ทีนี้บางคนก็บอกว่า ผมก็ใช้โช้คอะครูแต่มันก็ยังติดยาก เพราะครูก็ไม่เห็นนะว่ารถของท่านสมบูรณ์ยังไงแต่ท่านก็บอกว่าใช้โช้ค ครูก็ไม่ได้บอกว่าท่านโกหกเนี่ยท่านก็บอกเนี่ยท่านก็ดึงโช้ค นะแต่มาดูนะครับท่านดึงก็จริงแต่คันนี้มันเกิดอะไร รถคันนี้ตอนที่มานะครับท่านสังเกตนะครับนี่นะ ไอ้ฝาปิดลูกสูบโช้คเนี่ยคือเขาไม่ได้ขันมานะครับ พอเขาไม่ได้ขันมาเนี่ยนะครับเกิดอะไรขึ้นรถท่านใช้งานเนี่ย ฝุ่นผงน้ำสิ่งสกปรกตกลงไป นะอ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวครูจะให้โปเต้เขาถอดออกมาให้ดูนะครับอ่าสักครู่หนึ่งนะ อ่านะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับ ทีนี้นะครับครูก็ให้โปเต้เนี่ยนะครับเขาถอด นะไอตัวห้องโช้คฝาปิดโช้ค นะอันนี้คือครูยืนยันนะว่าคือครูไม่ได้ไปทำของเขาแตกหรือหักนะครับคือมันมาอย่างนี้อยู่แล้วนะ หลายๆรุ่นเนี่ยนะครับตรงตรงน็อตตัวเนี้ยมันจะเป็นพลาสติก เพราะฉะนั้นใช้งานไปนานๆเข้าบางทีเนี่ยมันกรอบแตกตามอายุการใช้งาน แต่บางทีก็คือเกิดจากผู้ปฏิบัติงานเนี่ยไปคลายนะครับแล้วมันก็แตก นะก็ไม่อยากจะโทษนะครับคือมันเป็นพลาสติกเข้าใจนะครับ อ่า แล้วมันเป็นยังไงครับท่านดูนะครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวครูดึงให้ดูอ่าให้โปเต้ดึงกันเลยเอา อ่าเนี่ยโปเต้ออกแรงดึงแล้วนะครับมันหลุดไหมครับลูกสูบโช้ค มันไม่หลุดนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้โช้คละส่วนหนึ่งเรามั่นใจเสียเต็มประดาว่า รถเราสตาร์ทติดง่ายเช้าเช้าเราก็เลยไม่ใช้โช้คมันซะเลย พอวันหนึ่งมันมีปัญหาเรื่องสตาร์ทติดยากอยากจะใช้มันก็เลยใช้งานไม่ได้ กับสองอีกส่วนหนึ่งที่ครูกล่าวไปนะครับเนื่องจากว่าไอ้ฝาปิดตัวเนี้ยมันไม่ได้ถูกขันมาหรือมันขันมาแต่ว่ามันกรอบแตกตามอายุน้ำสิ่งสกปรกเนี่ยมันก็เลยเข้าไปนะครับ อ่าแล้วจะทำอย่างไรนะครับถ้าเราถอดออกมาอย่างนี้ได้ นะ ก็เอาสเปรย์อเนกประสงค์นะครับท่านจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้เอามาฉีดอ่าเดี๋ยวครูจะให้โปเต้ไปเอาสเปรย์มาฉีดครับ อ่านะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราเนี่ยนะครับเอาสเปรย์อเนกประสงค์สเปรย์กัดสนิมเนี่ยคือท่านจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับฉีดทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับให้สเปรย์เนี่ยเขาเข้าไปทำปฏิกิริยาไปกัดสนิมก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านเนี่ยเอามือดึงรั้งสปริงขึ้นไปนะครับ พอเราเอามือดึงรั้งสปริงขึ้นไปเสร็จปุ๊บครูจะใช้ไขควงปากแบนตัวเนี้ย นะฮะไป เสียบเข้ากับตรงลูกโช้คแล้วก็บิดซ้ายบิดขวานะครับ ถ้าในกรณีที่มันแน่นมากท่านอย่าฝืนนะครับเพราะถ้าท่านฝืนเนี่ย เดี๋ยวไอ้ตรงตำแหน่งที่ท่านจะต้องเอาสายโช้คไปคล้องเนี่ย อ่าตรงปากตรงช่องเนี่ยมันจะบานนะครับลูกสูบโช้คท่านจะมีปัญหา เพราะนั้นท่านต้องใจเย็นๆนะครับนั้นของครูเนี่ยฉีดไว้สักครู่หนึ่งแล้วครูก็ค่อยไปหมุน พอครูไปหมุนได้เสร็จนะครับมันก็จะหลุดออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะ ก็จะถอด อันนี้ก็จะเป็นลูกสูบโช้ค อันนี้ก็จะเป็นสปริง อันนี้ก็จะเป็นฝาปิดที่เป็นเกลียวนะครับ แล้วในบางคันที่ครูเคยเจอเนี่ยนะครับ อ่าพอมันมีน้ำเข้าไปนานๆเข้าเนี่ย สปริงลูกสูบโช้คเนี่ยมันจะผุ พอมันผุปุ๊บเวลาเราดึงโช้คอ่ะโปเต้ไปดึงโช้คให้ครูหน่อยท่านดูที่สายโช้คค่อยๆดึง เนี่ยโช้คมันจะไปนะครับมันจะไป แต่พอตอนกลับเนี่ย เราดันโช้คกลับก็จริงแต่มันไม่มีสปริงตัวเนี้ย ช่วยดันลูกสูบกลับมาให้เพราะว่าสปริงมันหักมันผุ ลูกสูบโช้คของท่านก็จะเปิดวงจรโช้คค้างเอาไว้ นะครับ แล้วท่านก็จะบอกว่าทำไมมันกินน้ำมันทำไมมันเหม็นควันไอเสียนะครับก็ต้องไปตรวจสอบ เนี่ยนะตรงส่วนบนเนี่ยนะฮะที่มันเป็นร่องผ่าเนี่ยนะครับที่ครูบอกว่า เวลาใช้ไขควงปากแบนเนี่ย นะค่อยๆหมุนซ้ายขวานะครับถ้ามันไม่ออกก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนึงนะครับ นั้นก็จะมีประมาณนี้นะครับนะมีรถก็บำรุงดูแลรักษามันด้วย นะ ส่วนเดี๋ยวคาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับเดี๋ยวครูจะถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้เขาใหม่ พอท่านดูจากสภาพเห็นไหมฮะมันมีร่องรอยไอระเหยน้ำมันออกมานะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับครูและน้องโปเต้นะครับก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบ นะส่วนข้างหลังนู่นก็สุดหล่อของเรานะครับพี่ปุ้ยนะครับสวัสดีครับ